อ้าวผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่เฮ้ย ผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวแม่วาเฮฮาปาร์ตี้จะไปเที่ยวที่
ดานัง
เราจะไปกัน5 คืน 6 วัน เที่ยวให้จุๆไปเลยแล้วมากันกี่คนคะ
6 คนค่ะ
เราก็ไปเจอกันที่โน่นเลยเนาะ นี่บัตรที่จะขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ใช่
ใช
ใช่
่
ราคาเท่าไหร่
1,200 บาท
1,200ขึ้นกระเช้าเพื่อที่เราจะไปพักที่โรงแรมใช่ไหม
โรงแรมอยู่บนยอดเขา
โรงแรมบนยอดเขาขึ้นกระเช้าไปพักโรงแรมอยู่บนยอดเขาบานาฮิล
บานาฮิล โฮเทล
ใช
โอเค่ ไปกันได้เลยจ้าทัวร์หลงทัวร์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 หลง
ฮิลน่ะ
ฮัลโหลเยวา
สวัสดีค่ะว่า
เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง เสียวมากเนี่ยเสียวหวาดเสียวมากโอ้ยตายใครเนี่ย
อืม
อุ้ย
คือมืดแท้
มานำกันกระตื้นกัน
วิยายอ่ะพี่เนียนกลัวไหมเนี่ย
กลัวสิ
เขาขึ้น
มันหลายกิโลแล้วนะเนี่ย
มาสูงแห้งเนี่ยเห็นมันมีหมอกเห็นมาหมอกเพราะว่าเขาจะไป
อืม อืม
พักโรงแรมที่สูงที่สุดใน
อาเซียน
อ้าวยาย
ตอนนี้
ยาย
แม่วาขึ้นมาถึงก้อนเมฆเลยนะเนี่ย
เออดูสิขาวโพลนหมดเลยเนี่ย
มันสูงขนาดนั้นเลยนะ
สูงสูงมากเลยมองไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลยมันชนก้อนเมฆเลยนี่
อันนี้คนขึ้นมาได้ก็เฉพาะคนที่จะไปเช่าโรง
อืม
ไปพักโรงแรมนี้โดยเท่านั้นนะเนี่ย
อ๋อ ฉันเห็นแล้วนั่นไง
ดู
ใช่
โรงแรม
โอ้มืดมืดหมดเลย
นั่นไงโรงแรม
มืดเลยขนาดกลางวันนะนี่
นั่นไงโรงแรม
อากาศเย็นนะเนี่ยเย็นนะ
เอออากาศเย็นเลย
นั่นไงโรงแรมอ่ะ
อืม
นั่นไง
อืม
โรงแรมชื่อว่า โรงแรมชื่อว่า
เมอร์เคียวบาน่าฮิล
เบอร์
เมอร์เคียวบาน่าฮิล
เบอร์เขียวบันหน้าฮิล
เอ้ยพูดให้ชัดๆนะเบอร์เคียวนะไม่ใช่เมืองเคียว
ไม่ใช่อะไรเคียวนะ
ไม่ใช่เมืองเคียวนะ
เมอร์เคียวบาน่าฮิลอยู่นู่นใกล้ๆหมอกนั่นเลยเหรอ
อืม อืม
อุ้ยนู่น
อืม
ฮะ
นู่นดูดูรีบๆไปนู่นเลยเห็นไหม
โอ
ตายแล้ว
้
กลัวตกปลาเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้มันมีแต่ปอก
แต่ละคนก็ เอาให้คุ้มนะคะคือว่าต้องถ่ายรูปเก็บรูปหรือทำวิดีโอให้คุ้มที่สุด
พี่โต๊ะพี่โต๊ะถ่ายวิดีโอ
นี่สูงค่ะสูง
ถ่าย 7 วินะ เอาใหม่
อืม
หูอื้อแล้วเว้ย
โอ้ ย
สูงมาก
สูงมาก
โอ้ยน่ะแต่ขึ้นไปชนหมอกแล้วนะเห็นมันน่ะ
ใช่นู่น จากตรงนู้นใช่ไหมที่เราจะโอ้ย
บนโรงแรม
อะไร
แล้วไปแล้ว
รูปเลิกยีวาไม่ถ่ายเลยใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ได้ถ่าย
เออเลย
นี่ไง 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 เห็นเคนดูน้ำตกลูก
น้ำตก
สวย
ย้อนกลับนี่มานั่งฝั่งนี้
นี่ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟนี่สวยตรงนี้สวย มาตั้งแต่น้ำตกตรงนั้นอ่ะแล้วทำไมเป็น
ตรงนี้ นี่น้ำตก
เห็นจะได้ขีด
ต้นไม้อ่ะ ทำไมเริ่มเห็น
เคนคือ
เจนี่
จะไปไหนกันล่ะเนี่ย
เข้าห้องโรงแรมสิ
เอ้า
โอ้มาริโอ what are you doing there?
หืม
เอาเร็วเอาเร็ว ถอดแมสแล้วยายเขาก็ไม่ใส่กันหรอกจะถ่ายรูปกัน